Hop หนึ่ง สอง สามโอเคครับ ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมาสอนเรื่องของ footwork สี่ สเต็ปนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆ แบบฝึกควรจะมีการฝึกเลี้ยงบอลเข้าไปด้วย ทีนี้เราเราเพิ่มแบบฝึกการเลี้ยงบอลเช่น หนึ่ง สองสาม
Okay.
สี่ แล้วก็ไป ทีนี้พอไปเสร็จปุ๊บ ยกข้าม hop หนึ่งจังหวะที่ หนึ่ง ใช่ไหม up จังหวะที่ สองทำไม under สอง จังหวะที่ สาม หมุนมา fade away จังหวะที่ สี่ หมุน turn around เพิ่มไป สี่ จังหวะทำจะทำช้าๆให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไป ต่อไป hop ยก up
Okay.
under หมุนมา fade away แล้วก็หมุน turn around กลับหลังหันนะใช้เท้าหลักกลับหลังหัน การฝึกเนี้ยมันจะเป็นการฝึก footwork พอเอาไปใช้จริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้ใช้ถึง สี่ สเต็ปหรอก
Okay.
มันอาจจะใช้แค่ สอง สเต็ปแต่ร่างกายเราจำได้แล้วว่า move มัน move ยังไงนะครับ หนึ่ง สอง เออ
Okay.
เขาใช้จริงเราใช้ไม่ถึงหรอก
Nope.
เออ โอเคนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ สเต็ป footwork สี่ สเต็ปนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยลองคอมเมนต์มาถามได้ใต้นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ไว้แบบฝึกหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามด้วย บ๊ายบาย วันนี้โอเคสวัสดีครับ